เรื่องนี้ช่องไม่ได้แปลเอง 97% เครดิตผู้แปล TY Translate เพจแปลมังกะ ตามอารมณ์ ฝากติดตามสนับสนุนด้วยนะ
ฉันรักคุณ ได้โปรดคบกับฉันเถอะค่ะ
สำหรับผมแล้ว สิ่งที่เรียกว่าความรักไม่เคยข้องเกี่ยวกับมันแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ใช่แค่นั้น เฮ้ย เล่นจบดื้อๆแบบนี้เลยงั้นหรอ สิ่งที่เรียกว่าเดทผมยังไม่รู้จักมันด้วยซ้ำ เราเองก็อยากมี something อะไรแบบนี้กับสาวสวยผมดำบ้างจัง เฮ้อ เป่าให้ผมแห้งหน่อยดีกว่า เฮ้ย ถอดปลั๊กทีวีแล้วไม่ใช่หรอ ซาดาโกะ งั้นหรอ เห็นแบบนี้ชวนให้คิดถึงเรื่องสมัยก่อนเลยแฮะ เอากลับมาใช้ใหม่งั้นหรอ เฮ้ย ความรู้สึกแบบนี้มัน เสียวสันหลังวาบ ยายา เฮ้ย ล้อเล่นกันใช่ไหม แบบรายการเกมโชว์ที่เที่ยวหลอกชาวบ้านน่ะ ให้ตายสิ ก่อนตายขอให้ฉันได้มี ความรักกับเขาบ้างเถอะ และในวันนั้น นางน่ารัก
วาย
ได้โปรดแต่งงานกับผมเถอะ
เอ
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้ว่า ความรักเป็นยังไง น่ารัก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 ซาดาโกะจังน่ารักที่สุดในสามโลกเลย กล่าวกันว่าหากใครได้จ้องตาของซาดาโกะ คนผู้นั้นจะต้องตายทันที ได้โปรดแต่งงานกับผมเถอะ
เอ
ผมนิโฮคุโระได้สารภาพรักกับซาดาโกะจังเมื่อวันก่อน ทำเอาซาดาโกะจังอึ้งไปพักหนึ่ง และก็นั่งนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงนี้น่ารักที่สุด ว่าแต่ในเน็ตเขาลือกันว่าถ้าใครจ้องตาเธอจะถูกสาปจนตาย ถ้าฉันจ้องเธอจะเป็นไรไหมเนี่ย
ใครจะไปรู้กันละยะ อย่างน้อย ตอนที่เจ้าจ้องข้าครั้งแรก เจ้าก็ไม่ตายละนะ แถมยังบอกว่าข้าน่ารักอีก แปลกคนชะมัด
เธอยอมพูดกับเราแล้วน่ารัก ก็เธอน่ารักจริงๆนี่นา พูดว่าน่ารักกับคนวงเล็บผีที่น่ารักมันแปลกตรงไหนหรอ
อีกแล้ว พูดแบบนี้อีกแล้ว
อ่ะ
ถ้าเจ้ายังพูดแบบนี้ อีกละก็ เขาสาปให้แต่เองตายไม่รู้ด้วยนะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปน่ะ
ถ้าเกิดผมจะต้องตายไปจริงๆแล้วก็ คงจะตายเพราะเสพความน่ารักเกินขนาดนี้แหละ วันนี้ซาดาโกะจัง รู้สึกไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เธอโกรธอะไรงั้นหรอ
ข้าไม่ได้โกรธสักหน่อย
แบบนี้โกรธกันเห็นๆเลยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวดิ ทำไมอยู่ๆ ถึงได้อารมณ์บอดจอยแบบนั้นล่ะ
เชอะข้าไม่ได้ โมโหอะไรสักหน่อยก็แค่ ข้าไม่คิดว่าเจ้าชอบอะไรแบบนี้เท่านั้น
นั่นมันโปสเตอร์สาวอึมที่ไอ้เพื่อนเวรเอามาให้เราเมื่อ2 วันก่อน ขอบคุณนะ ไอ้เพื่อนเวร
เอาไว้แก้เหงานะเฟยเกลอ
อ๋อเพราะเรื่องนี้เองงั้นหรอ หรือว่าเธอกำลังหึงกันละ
ไม่ใช่ ไม่ได้หึง
เอ๋
อย่างเขาไม่มีทางหึงอะไรกับของอย่างนั้นหรอกยะ
ความโกรธที่มีต่ออึมของซาดาโกะจัง ขอบคุณสำหรับอาหารตา
สภาพแบบนั้นมันหมายความว่ายังไงยะ
ช่างอัศจรรย์ยิ่งนักหน้าอก สิ่งที่ผมคิดอยู่ตอนนี้ก็คือ ผมอยากที่จะออกเดทกับเธอคนนี้สักครั้ง เออจริงสิ ขอถามอะไรเธอหน่อยได้หรือเปล่า ซาดาโกะจัง สามารถออกไปข้างนอกได้ไหม
ได้สิถ้าตามหลักทฤษฎีระนะเพียงแต่คนที่เคยดูวิดีโอนี้เท่านั้นที่จะเห็นค่า
แค่ฉันงั้นเหรอ
คนทั่วไปจะไม่สามารถมองเห็นข้าได้
ถ้าอย่างนั้นเราก็ช่วยออกเดทกับฉันได้หรือเปล่า
ค่ะ ขอปฏิเสธ
ทำไมรีบตอบอย่างนั้นล่ะ งั้นหรอความรู้สึกของเรายังส่งไปไม่ถึงสินะ
ผิดแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เสื้อผ้า เขาไม่อยากแต่งตัวแบบนี้ออกเดทหรอกนะ ใช่ว่าเขาไม่อยากไปกับตัวเอง
ถ้างั้นเราไปช้อปปิ้งตอนนี้กันเลยเถอะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ตอนหน้าออกเดทจ้า
และในวันนี้ ผมกับซาดาโกะจังก็ได้ออกมาซื้อของด้วยกัน ลุยกันเลย
เดี๋ยวก่อนสิ พอ แค่นี้เถอะ เจ้าก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าคนอื่นมองไม่เห็นค่า คนอื่นเขาจะมองว่าเจ้าไม่ปกติที่เอาแต่พูดกับตัวเอง
จะไปไหนดีจ๊ะ
ซาดาโกะจัง นี่เธอเป็นห่วงฉันงั้นเหรอ
แต่ว่า
ฉันไม่สนหรอกว่าใครจะคิดกับฉันยังไง แค่เราสองคนได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็พอแล้ว อีกอย่างฉันอยากเป็นคนออกเดทเองด้วย
อะ
เอาเราพวกเราไปกันเถอะ ถึงจะพูดออกไปแบบนั้น แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปร้านขายเสื้อผ้าผู้หญิงยังไง การเดทของพวกเราเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ออกเดทตอนปลาย แล้วพวกเราก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าร้านขายเสื้อผ้า ดูเหมือนเธอจะสนุกมากกว่าฉันเสียอีก จะว่าไป คนทั่วไปจะมองเห็นเสื้อผ้าที่เธอสวมอยู่หรือเปล่าล่ะ
หายแวบ แว่นกันแดด
ตราบใดที่ข้าสัมผัสมันอยู่ดูเหมือนมันจะหายไปด้วย น่าจะประมาณนี้ละมั้ง ส่งมาให้สิ
อย่างนั้นเหรอ อ้าว เออจริงสิ งั้นช่วยลองใส่ตัวนี้หน่อยได้ไหม
หาตัวนี้งั้นเหรอ
เอาหน้ามาทางนี้ เธอเข้าไปเปลี่ยนที่ห้องแต่งตัวเถอะ
อะไปทางนั้นแล้ว ผู้ชายเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวผู้หญิง แบบนี้มันจะดีเหรอ
น่ากลัวชะมัดเลยว่ามั้ย
มิโฮคุโรโกะ คิดยังไงกับข้ากันนะ ถ้าคิดว่าข้านะ น่ารัก หรือแค่อยากจะเล่นสนุกกับข้าเท่านั้น ระหว่างพวกเรามีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ ไม่คิดว่าผีอย่างข้าน่าขนลุกบ้างเลยงั้นเหรอ เออ เรียบร้อยแล้ว อาอย่าจ้องแปลกแปลกอย่างนั้นสิ
ว้าว
มันแปลกใช่ไหมล่ะ ที่ผีอย่างข้าแต่งตัวแบบนี้ ข้าจะรีบเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ต้องหรอก เธอน่ะ น่ารักที่สุดในสามโลกเลย ยายาชิดซ้าย คุรุมิชิดขวาให้เลย ไม่ต้องสงสัยเลย ความรู้สึกที่เรามีให้กับซาดาโกะจังนั่นก็คือ ฉันรักเธอ
เอ๊ะ ที่พูดออกมาหมายความว่าไงคะ
ได้สิเผลอปากออกไปได้ เออเปล่า ไม่มีอะไร กึกที่ฉันพูดไปฉันจริงจังนะ และเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว1 เยนต่อ1รีทวีตเพื่อทำให้ซาดาโกะสวมใส่แฟชั่น
เสื้อผ้าใหม่หรอ ครั้งนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะ
งบประมาณ0 เยน ผู้แต่ง ฉันกำลังใคร่ครวญ แต่ฉันไม่เสียใจเลย1ไลค์เท่ากับ1เยนสำหรับกองทุนซาดาโกะแต่งตัว ชุดชั้นใน 48,000 เยน เสื้อผ้าขนสัตว์ถักบางยี่ห้อ 60,000 เยนแขนยาว
ทำไมคุณไม่ซื้อกางเกงให้ฉัน
ขอโทษ ลืมซื้อมัน ผู้เขียน งบประมาณ 418 เยน
น่าจะมีมากกว่า100,000 เยนใช่ไหม
ผลการสำรวจจากผู้อ่านออกมาแล้ว สรุปคือโชว์ ใช่ ผลลัพธ์ฉากโชว์กางเกงชั้นใน ผู้เขียน
ทำไมฉันต้องทำเช่นนี้
เพราะได้ผลโหวตมากที่สุดใครๆ ก็เลือกสิ่งนี้ ผู้เขียน
อาอาอาไอ
งบประมาณ 34,118 เยน นี่แต่เอง ผมอยากจะเห็นซาดาโกะจัง สวมที่คาดผมสักครั้ง ลองสวมนี่ให้ดูหน่อยสิ ที่คาดผมเนี่ย
ข้าไม่มีวันสวมของพันนี้เด็ดขาด
เขาว่ามันเหมาะกับตัวเองออกจริงๆนะ
ช่วยไม่ได้จะยอมสักครั้งแล้วกัน ปะเป็นยังไงบ้างล่ะ
อย่าแย่แล้ว แบบนี้มันดูดีจนแทบกระอักเลือดตายแล้วสิ
เหมาะหรือเปล่า
แบบนี้มันน่ารักเกินไปแล้ว ทำไป
ทำไป
1 ชั่วโมงต่อมา
นี่มาดื่มกันต่อเถอะ ถ้าเป็นตรงนี้เขาน่าจะไปดื่มที่ไหนก็ได้
ราตรีสวัสดิ์ซาดาโกะจังนี่เธอคิดว่าจะไปดื่มในเน็ตได้งั้นหรอ?